วันนี้มาเดินตลาดจ้า เดี๋ยววนมาเอาแตงเด้อ วนมาเอาแตง อืม วันนี้คนหลายแต่วันนี้มาตลาดคนหลายแต่ อาหารแมว เมื่อก่อนนี่มีเหลืองอยู่กันเนี่ย บ่มีเหลืองเนาะ มะเขือนี่ก็สดๆเนาะโอ้ยเขือบ้านผัวก็
แถวบ้าน
อ๋อคนในตลาดวันนี้คือมาหลายแท้ อืมมีไข่ตุ๋นนำ
ก็มีไข่ตุ๋นค่ะน้ำลำไย
ไปเรียบร้อยแล้วจ้า <laughs>
อันนี้สับ
เออ
เอาขนมที่ไม่ไม่หวานมาก
อืม ร้านที่เรากินแล้ว อ่าของในตลาดวันนี้คือมาหลายก็เลอะแตะ หลายคักหลายแน่
ที่เขาล็อกอ่ะแต่ล็อกแรกอ่ะ
อืม มันมีคนมันหลายแห้งนะคะขนมหวานก็หลายเนาะวันนี้เนาะ ขนมหวานผลไม้ ของกินหลายแต่วันนี้ อืม
ดูก่อนได้นะคะ
อืม ของกินน่ากินโอ้โห ป๊าดพี่น้องของกินมาหลายแต่ คนก็หลายหลายวันนี้ อือหือ คนก็หลายผักก็งาม อืม ผักก็งามมีผักสลัดแตง งามทุกอย่างเลยนะ
เอาอย่าง
อืม
พี่โอ๊ค
โอ้โห
เข้าอินเทน
ไปเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันล้ำแต้ๆนะเนี่ยเออ
อ๋อ อินเทนนะอินเทนอายเลยอายเลย
เออเอาเอาเอาไปกินแล้วเอาไปกินแล้ว
ดีมากดีมาก
เออ <laughs> งามงาม
เอามาของหอกระสอบแต่ลงนั่นลงนี่แล้วเดี๋ยวคนสั่งที่ข้านรำคาญเอาไปส่ง
บอ <laughs> จะขี้คร้านอิหยังของ
บอกที่ข้านเอาไปส่งแอมมาส่งน้อยโอ้ยบ่ได้ไปส่งกับเด้อว่ะ
เออ <laughs> แต่ผักกูดนี่เพิ่งได้กินเนาะ
เพิ่งมีหมอว่ามันเพิ่งหน้ามันเพิ่งแห้งมันเพิ่งลงเก็บได้
เออ
อ่ามันอยู่ในในน้ำไง
ลำแต้ๆได้กินกับน้ำพริก
กรอบ
เออ
กรอบมันกินลอง
แล้วบ่ได้เสียง่ายนะ
ใช่
เออ กินได้ ไปทางใดคนก็หลายแต้ๆกับพี่น้อง โอ้ปลาทู นี่ไปเบิ่งปลาทูกันนะ อืม
มองสิลูกมองสิ
งาม ปลาทูงามขนาดละ อืมของกิน
บ่ได้ผ่าศพไปเลยไป
โอ้ มาเจอกันอีกแล้วปะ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 
ไปเลยไป
หลายคน
ไปหาเสียงกลับมาเลย
ของกินหลายแท้ ของกินหลายแท้ โอ้คุณ อ้าถุงแกงหน่อไม้ มาสองรอบแล้วเข้าบ่ตึง
ห้าสิบจ้ะ
อันนั้นนะกะอ่ะ
ไหนเอาอะไร
กระถินกะนี่อ่ะ กระถินกะกระ
ยี่สิบบาทจ้า
กระถินกะกระเจี๊ยบ
บอกมาจ้า
อืม
กระถินกากระเจี๊ยบเหรอ
เออ นี่จะไปแกงหน่อไม้ เอา
ปกติ